อุ้ยตัวอะไรครับ
กิ้งก่า
เฮ้ยน้องๆกิ้งก่าจริงๆด้วย นี่
ไหนอะ
ใช่ไหม อุ้ย
ซีโน่เลโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับซีโน่สวัสดีครับเลโอ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
วัด
ที่วัดอะไรครับ
วัดใหญ่ น้ำตกดีกว่า
ไหนครับน้ำตกมีบ่อน้ำด้วยอุ้ยบ่อน้ำวิเศษปะเนี่ยเลโอใช้บ่อน้ำวิเศษไหมลูกเขาเอาไว้ทำอะไรครับบ่อน้ำอ่ะ
เอาไว้ ล้างมือเอาไว้อาบ เอาไว้ล้างมือ
เอาไปล้างมือเหรอ
เร็วๆอยากไปให้อาหารปลา
อุ้ย มีปลาจริงๆด้วย
น้ำไม่ลึกเลย
นู่นนู่นนู่นเอาไปหาอาหารปลากันดีกว่าไป ไหนน้องเลโอเจอย่างอาหารปลาอยู่ไหนครับไหนกระปุกเท่าไหร่ให้พี่ซิโนอ่านสิ
กระปุกละสิบบาท
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
อาหารปลาคะ
โอ้โหสุดยอดเลยเก่งมาก
เอาไป
พี่ซีใส่เงิน
อ่ะ
เท่าไหร่สองกระปุกเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ใส่ตรงไหน ใส่เงินนะอ่า
อ่าเทไปได้
โอเค
ตอนนี้ป้าเยอะ
โอ้โหปลาเยอะมาก
ระวังอันตรายน้ำลึก
ไหน
สองเมตร
นี่โอ้โหพี่ต้องอ่านนะระวังอันตรายน้ำลึกสองเมตรนะครับน้องๆ
อ๋อลูกจะไปอยู่บนอันนี้
ปลาเยอะมากเลยครับดูสิครับ
ปลามาเต็มเลย
นะ โอ้โห อาเทียงมาเลยครับ โอ้ยนี่นี่โอ้ใหญ่มากเลยนี่โอ้โห โอ้ตัวใหญ่มากครับน้องๆอ่ะน้องเลโอหมดหรือยังครับ
ยังเหลือน้อยอ่ะ
เอ้ายังไม่ได้ให้อีกเหรอไหนไหนโอ้โหยังเต็มกระปุกอยู่เลย
โอ้โหอะไรเนี่ยเม็ด
ให้ทีละหนึ่งเม็ดเอา ปลาเยอะขนาดนี้นะให้ทีละหนึ่งเม็ดโอ้โห โอ้น้องเลโอใจดีมากเลย
มาที่ห้อง
ไหนล่ะปลาสีทองไหนล่ะ
เฮ้ยเห็นไหมน่ะมันออกมาแล้ว
ก็ปลาสีทองเต็มบ่อเลยไง อ่ะน้องเลโอให้อาหารปลาเลยครับ ให้ทีละเม็ดนะนะ โอ้ปลาจะอิ่มไหมล่ะ ฮะ
จะได้หมดช้าโอ้โอ้
จะได้หมดช้าๆ
ได้ปลายักษ์
เอามาเต้นมันมาเต้นให้ปลาดูด้วยเหรอ เต้นไปด้วยให้อาหารไปด้วยอะ อ่ะน้องเลโอให้เลยอุ้ยปลาไปหมดแล้วปลาอุ้ยปลาว่ายไปนู่นแล้วอุ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยปลาเจออะไรเนี่ยตอนเนี้ยอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เอออาหารปลาไปไกล
ฮะ
อาหารปลาไปไกล
อ๋อพี่สโนว์ขว้างไปทางนู้นเลยใช่ไหมปลาก็เลยว่ายไปหาอาหารปลาใช่ไหม โอ้แล้วปลาจะเจออาหารไหมน่ะขว้างไปขนาดนั้นน่ะ
หันปลาก็เป่าใจปลา
ไหนกินได้เหรอ คนกินอาหารปลาได้ไหม
ได้
ได้เหรอครับไหนลองกินสิ อ้าวอ่ะพี่ชิโน่หมดไปสองรอบแล้วนะ
แล้วพอแล้วพอแล้ว แล้วขอให้ด้วยได้ไหม เอาเยอะ
อ่ะเป็นพี่น้องต้องทำไมครับ
แต่งกันเลี้ยวลงไปทางนั้นเลย
น้องเรโอแบ่งให้พี่ชิโน่ด้วยนะ
โอ้ยมันไปอีกแล้วแล้วพอแล้วค่ะนะใช่ไหมเร็วเย็นนะมันไปอีกแล้วโอ้ยไปอุ้ยมันเลี้ยวไปทางนั้นมันจะมาแล้ว
อุ้ยปลาวนมาทางนี้แล้วปลาวนกลับมาแล้ว
มันวนมาทางนั้นมันวนมาทางนั้นจะเอาจะเดินไปแล้วทุกคน
ฮะ
โอ้ยหยิบด้วยกันไม่เอาอะไร
หมดแล้วอ่ะแบ่ง โอ้แบ่งกี่รอบแล้วเนี่ย
สามสี่รอบแล้วโอ้แบ่งน้อยไงี
น้องเลโอใจด
โอ้โหคนนี้แบ่งน้อย
เลโอครับเป็นพี่น้องต้อง
แบ่งกัน
โอเค
พอคราวนี้พ่อละ โอเค ถามไม่ต้องมาดูงั้นโอก็ต้องให้อีกนะ พอแล้วได้ กันสุดท้ายแล้วกันเนี้ย
ซีโน่ครับเลโอปลาจะกระโดดขึ้นมาได้ไหม
ฮะ ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่ามันมีอันนี้กันมันจะไป
Okay. ปลามีขาไหม
ไม่มี มีแต่หาง
มีแต่หางแล้วปลาหายใจทางไหนครับ
จมูก
หายใจทางจมูก
ไม่ใช่เหงือก เหงือกเลย
ปลาพูดได้ไหมครับ
พูดไม่ได้ พูดแต่
อ้าวแล้วปลาจะคุยกันยังไงล่ะใช้อะไรนะ
ใช้เหงือก
อ๋อใช้หนวดคุยกัน เร็วครับ เร็วเร็วหลับเหรอ เร็วนับมีปลากี่ตัว
โอ้น้ำไม่ถึงหรอก โอ้คิดว่าเป็นสามสิบล้านตัว
โอ้โหสามสิบล้านตัวคงเต็มบ่ออะ
เอ๊ะ หมูฉันอยู่นี่เฮ้ย
แล้วอาหารกระปุกนี้เราจะให้ถึงตอนเย็นเลยเหรอ
เนื้อ
ฮะ
กระรอก กระรอก
ไหน
กระรอกกระรอก มาเราไปดูกัน แล้วเราถืออาหารปลาไปด้วยโอเคเราไปดูกัน
พี่ซิโน่เห็นตัวอะไรไม่รู้
สัตว์อะไรน่ะน่ะ กาแม่เห็นอยู่ตรง
ไหนไหน
ฝั่งนี้กิ้งก่า
ว้าว
อุ้ยตัวอะไรครับ
กิ้งก่า
เฮ้ยน้องๆกิ้งก่าจริงๆด้วย นี่
ไหนอะ
ใช่ไหม อุ้ยไปแล้ว
นี่อยู่นี่
อุ้ย
ไหนอะโอ้กินด้วย
นี่อีกตัวนึง
น้องเลโอครับเราเอาอาหารปลาไปให้กิ้งก่ากินไหม นี่ไง
นี่โยนไปแล้วอ่ะเอ้ย
กิ้งก่ากระเด็นไป
เอากิ้งก่าไปไหนละ
กิ้งก่ากระเด็นน่ะ
กิ้งก่าเปลี่ยนสีได้นะ
โอ้เห็นไข่กิ้งก่า
ไหน
ไข่กิ้งก่าสีขาวเนี่ยเต็มเลย
ใช่เหรอ
ไหนเราเรา
ไม่ใช่ใช่เหรอครับ
ใช่แตกแล้วอ่ะ ตรงนี้มันมีไข่กิ้งก่าเต็มเลย
ไหนเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ ไม่ใช่นี่ลูกต้นนี้ มาจากต้นนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไข่กิ้งก่านะ
อันนี้อะไรอ่ะกบไม่มีเต่าไม่มีปลาช่อนไม่มีได้หมด
ซีโน่เขาเขียนว่าอะไรครับ
ห้ามปล่อยสัตว์น้ำและสัตว์ขึ้นบกขึ้นน้ำทุกชนิดลงในบ่อน้ำปลาขา
ในบ่อ ในบ่อปลาคาร์ฟถูกต้องครับเรโอซิโน่หย่อนอาหารปลาเร็ว
ใครใครเข้าปากปลาคนนั้นชนะอุ้ยนกเข้าแล้ว
นี่ ปลาตัวนี้อ้าปากรอแล้ว
แม่มาแล้ว
นี่คุณแม่หย่อนลงไปแล้ว
แกมันแกมันหมดเอออาหารปลามันหมด
โอ้โหน้ำกระเด็นเต็มเลย
ไปโอเพราะว่าที่เราใส่เยอะเอง
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไหวไหมเราจะลองใส่นะ อุ้ยมันพุ่งมาไม่จุดเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ
มันมีอะไรใต้น้ำหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมีน้ำผุดขึ้นมาล่ะหรือว่าจะเป็น ฮะ
คนหรือเปล่า
มีจระเข้ด้วยเหรอใต้บ่อ
ถ้าจะพี่จะกินปลาไปหมด
ใช่อ่ะแล้วน้ำผุดขึ้นมาได้ไงล่ะ
หรือว่าคนจะมีปอกปอก
น้องเลโอมีคนอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าเป่าฟองเหรอ ไม่มีนะเดี๋ยวเอาทางนี้ดีกว่ามาทางนี้ดีกว่าป้าเอกขอใหม่ครับห้าเม็ดเดี๋ยวป้าเอกจะหย่อนใส่ปากปลาเลยนะเอาแบบซูมใกล้ๆเลย
ห้า
ห้าแล้วนะคอยดูนะน้องๆดูนะครับ ป้าเอกจะให้อาหารปลาแบบใกล้ๆเลยนะ โอ้ย กินไหม กินไปแล้วขอเยอะกว่านี้ได้ไหม
โอ้รถอะไรมาน่ะ
แม่จับไม่ได้หรอ
อ่าเอาเยอะๆเลย
พอแล้ว
เอาแบบให้แบบปลาขึ้นมาเยอะๆเลย
หนึ่งกำเลยหนึ่งกำเลย
อ่ะ
พอแล้ว
เมื่อกี้ปลามองไม่ค่อยเห็นไง
พอแล้ว
อ่ะแค่นี้เหรอ
แต่
อ่ะ
รอรู้นะ
อ่ะดูนะ มองเห็นไหม เอามองไม่เห็นอีก
เห็น
เอาน้องเลโอป้าขอเยอะๆหน่อยครับป้าเอขอเยอะเยอะกว่านี้ เดี๋ยวป้าเอจะให้ใกล้ๆดูดิว่า
อ่ามัน มันไปไหนอ่ะ
ดูดิว่าปลาจะกัดมือป้าเอไหม
อุ้ยปลาไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไง อ้าวเจ้าปลามานี่เร็วมากินอาหารกันแล้ว
มันจะตอดมือปลาเหรอ
มา โอ้โหกินโอ้โหกินได้เลยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมอ่ะน้องเลโอเทลองเทหมดดิโอ้โหเห็นไหม เต็มเลย เต็มหน้าโอ้โห
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจ้าปลาเดี๋ยววันหลังมาให้อาหารใหม่นะครับซีโน่ครับ
บาย
กระปุกเราไม่ได้เอาไปทิ้งนะ เราต้องเอาไปไว้ที่ไหนครับ
ไว้ตรงนั้นเขาจะได้ใส่อาหารปลาให้เราได้
ครับเขามีตะกร้า ให้ใส่นะครับ พอเราให้อาหารปลาเสร็จแล้ว
Okay.
น้องซีโน่น้องเลโอฝากช่องด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เลโอ YouTube ด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับน้องๆ สวัสดีครับอ่ะแล้วน้องเลโอไปไหน น้องเลโอหายไปแล้ว อ้าวอยู่นี่ อ่ะบ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยบ๊ายบาย สวัสดีครับ